ไลฟ์หลอนย้อนหลังวิดีโอห้องจัดเก่าสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพิสนัส ครับสวัสดีครับคุณป่าน
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมแหมวันนี้ต้องบอกว่าผม happy กับสัญญาณเสียงโทรศัพท์มากเลยมันชัดใสแจ๋วจริงๆเออนะฮะคุณป่านตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ครับผม จากในเมืองนี่แหละครับในเมืองโคราชครับผม
อยู่ที่นครราชสีมาเนาะ
ครับ
นะแล้วปกตินี่คุณป่านติดตามฟังรายการผ่านทางช่องทางไหนเป็นหลักครับ
YouTube ตอนช่วงช่วงนี้มันจะฟังได้แต่ YouTube ไลฟ์สดนี่แหละครับ
หมายถึงว่าฟังสดแล้วก็ฟังย้อนหลังด้วยเปล่า
ใช่ครับ ย้อนหลังด้วยครับวันธรรมดาแต่เสาร์อาทิตย์จะฟังสดครับ
โอ โอเคนะครับมันมี YouTube แล้วก็มีแอปพลิเคชันของ The Ghost นะสามารถฟังได้เหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปนานหรือยังเรื่องนี้
ย้อนกลับไปน่าจะประมาณเอ่อเจ็ดแปดปีแล้วครับเรื่องของแฟนเรื่องเรื่องเล่าของแฟนผม
เจ็ด อ๋อ อ๋อเป็นเรื่องเล่าของแฟนไม่ใช่ประสบการณ์ของเรา
ไม่ไม่ไม่ใช่ของผมเพราะพอดีวันนี้เพิ่งเพิ่งฟังมาจากแฟนแล้วผมโทรมาเล่าให้ให้พี่แจ็คฟังเลย
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงชื่อของสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะ
ครับผม
เป็นยังไงครับแฟนไปเจออะไรมาเรื่องของย้อนรอยบุญเชิญเลยครับคุณป่าน
ครับ
อือหือ
อ่าต้องต้องเท้าความก่อนว่าคือแฟนผมเนี่ยในสมัยที่เขาเรียนเรียนปวชเนี่ยครับ
ครับ
เขาจะต้องไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรม
อืม
อ่าแล้วทีนี้พอพอเขาไปเนี่ย เขาจะต้องไปไปพักที่ที่แห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันจะอยู่เป็นเป็นเรือนนอน
อืม
เป็นเรือนนอน มีมีเรือนนอนต่อจากอ่าเรือนศาลาปฏิบัติธรรมก็จะมีเรือนนอนต่อกันสองที่
ครับ
สองเรือนใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้เรือนเรือนแรกเนี่ยเป็นเรือนที่ปรับปรุงอยู่เขาจะได้นอนเรือนที่สอง เรือนที่สองก็จะมีห้องห้าห้องครับ
อืม
มีห้องอยู่ห้าห้อง เอ่ออ่าแฟนผมเนี่ยจะได้นอนห้องที่สาม
ครับ
ทีนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่า ในกลุ่มเพื่อนผมเนี่ยที่ไปเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่มาทีหลัง
อืม
แล้วเขาจะได้นอนนอนห้องที่ที่สองครับ
ครับ
ได้นอนห้องที่สองคือไม่ได้นอนห้องเดียวกันเพราะว่าห้องมันเต็ม
อืม อืมอืมอืม
จะนอนกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ห้องที่สอง
ครับ
แต่ว่าในสิ่งที่เขาได้ยินเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงจากห้องแรก
อืม
ซึ่งในห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องที่มีคนไปมีคนมาคือเป็นไม่ใช่เป็นห้องที่มีคนอยู่ประจำอะครับอาจจะอยู่แค่คืนสองคืนแล้วก็ไปแต่ว่าในวันที่ไม่มีใครอะครับ
อืมอืม ครับ
จะได้ยินเสียงเหมือนว่ามีคนอยู่ในห้องนั้น
อืม
มีคนอาบน้ำมีคนทำอะไรก็ก็แก๊กแก๊กในช่วงเวลาที่อ่าเขาเขามาทำวัดเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ อืม
ครับผม แล้วก็ จะมีเหตุการณ์ที่ที่เพื่อนเพื่อนของแฟนผมเจอก็คือแฟนผมเนี่ยได้ลงมาคุยโทรศัพท์
ครับ
ข้างล่างนะครับ โดยที่ไม่ไม่อยากไม่อยากคุยในห้องเพราะว่าในห้องมีคนเยอะก็จะเสียงดังรบกวนอะไรก็ออกมาคุยข้างนอก
อืม อืม
ทีนี้ก็จะมีเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยตามลงมาครับ
ครับ
แล้วเขาก็มาเรียกแฟนผมเรียกยุ้ย แล้วแฟนผมก็หันมา
อืม
แล้วเหมือนกับว่าตามชวนชวนกันขึ้นไปหน้าเสียๆแล้วก็ชวนกันตามขึ้นไป
ครับ
ในตอนเช้าแฟนของผมก็มาถามว่าเอ๊ะเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเรียกอยู่ๆมาเรียกแล้วก็ขึ้นไป
อืม
เขาบอกว่าเหมือนเห็นเป็นเป็นดวงไฟครับ
ครับ
อยู่อยู่ทางทางที่แฟนผมหันไปแต่ว่าแฟนผมไม่เห็นนะ
อา
เป็นดวงไฟกระพริบกระพริบกระพริบอยู่แล้วพอเรียกเนี่ยไอ้ดวงไฟพวกนั้นมันก็หายไป
ครับ
ครับผม ทีนี้มันก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นในวันในวันต่อมา
อืม
ก็คืออ่าในช่วงเวลาที่ไม่มีคนมาพักอยู่ในห้องที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อพวกแฟนผมเนี่ยเขาก็เดินเดินขึ้นมาในเรือนนอนโดยที่เดินผ่านห้องที่หนึ่งโดยตอนเดินผ่านเนี่ยมันเป็นมันเป็นประตูกระจกแล้วก็มีผ้าม่านผ้าม่านปิดอยู่แต่ว่ามีเพื่อนเพื่อนแฟนผมคนหนึ่งอะครับที่มองลอดเข้าไปในในม่านนั้นครับ
อืม ครับ อืม
แล้วเห็นเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงใส่ชุดไทยผมยาว
ครับ เออ
กำลังสางผมอยู่
อา
สางผมอยู่เขาก็ตกใจครับเขาก็ตกใจแล้วเขาก็รีบพากันเข้าไปในห้อง
ๆ ครับ
ครับอ่าแล้วตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรในคืนนั้นเขามาเล่าให้ให้อาจารย์แม่เขาฟังในตอนเช้า
อืม ครับ
อาจารย์แม่เขาก็บอกไม่มีอะไรหรอกเหมือนปลอบขวัญเด็กครับ
อืม
ปลอบขวัญเด็กแล้วก็รอให้จบค่ายก่อนแล้วเขากลับมาที่ที่วิทยาลัยเขาเขาก็มาคุยกัน
ครับ ครับ
เขาก็มาคุยกันว่าเอ้ยวันวันนั้นน่ะอาจารย์แม่เขาเรียกว่าอะไร
อืม
เขาบอกว่าอ่าในตอนที่เราเห็นน่ะเขาเรียกว่ากายละเอียด
อืม
กายละเอียดเนี่ยคือเหมือนเหมือนวิญญาณนะครับแต่ว่าเขาเขาไม่เรียกว่าวิญญาณเพราะว่าเป็นเป็นวิญญาณที่มาปฏิบัติธรรม
ครับ อืม
เขาเลยเรียกว่ากายละเอียด
ครับ
ครับอย่างอย่างคนเราเขาเรียกกายหยาบมาปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่วิญญาณเขาเรียกกายละเอียดที่มาปฏิบัติธรรม
อืม
เรียกเป็นอย่างนี้ซึ่งอาจารย์แม่เขาก็เจอเหมือนกันครับที่เขาเจอมีสองช่วงช่วงแรกช่วงแรกคืออาจารย์แม่เขาเนี่ยเขาจะไปกับแม่ไปกับคุณแม่ของเขา
ครับ ครับ
เขาก็ไปนอนแยกอีกห้องหนึ่งนอนแยกอีกห้องหนึ่งอาจารย์แม่เขาก็ปิดไฟอะไรเรียบร้อยแหละแม่ของของอาจารย์แม่เขาก็นอน
อืม
นอนไปละหลับไปละพอเขาพออาจารย์แม่เขาปิดไฟเนี่ยเขาพลิกหันมากันคนละข้างกับแม่นะครับ
ครับ
พอถึงช่วงที่เขาเมื่อยเมื่อยตัวครับเขาเอี้ยวกลับมา
อืม
เอี้ยวกลับมามาหาทางแม่เขาแต่เขาลืมตาเห็นเป็นเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ที่ไม่ใช่แม่ของของเขาเอง
ครับ อืม อืม ๆ
เห็นเป็นคนอื่นเลยพลิกหันหลบมาเพื่อตั้งสติหันกลับไปใหม่ยังเห็นเป็นคนอื่นอยู่ครับ
ครับ อืม
ทำกลับไปกลับมาเนี่ยครับประมาณสามสี่รอบ
ครับ
จนรอบสุดท้ายครับแผ่เมตตาให้
อืม
แผ่เมตตาให้แล้วหันกลับไปดูอีกครั้งกลายเป็นแม่เขาเหมือนเดิมเหมือนกับว่า
ครับ
น่าจะเหมือนกับว่าเขามาขอส่วนบุญแล้วแผ่เมตตาให้เขาก็ไป
อืม ครับ
อย่างนี้ครับ
อืมๆ
ทีนี้ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่เขาจะมีการปฏิบัติเดินจงกรมครับ
ครับ
เดินจงกรม ในขณะที่อาจารย์แม่เขาเดินอยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าขาเขาก้าวไม่ออก
อืม
ขาเขาก้าวไม่ออกเขาก็เลยหันกลับไปมอง
ครับ
หันกลับไปมองดูว่าทำไมถึงก้าวไม่ออกเขาเห็นเป็นเป็นคนนะครับ
อืม
จับขาเขาไว้
ครับ
จับจับขาเขาไว้เหมือนกับว่าเหมือนนึกนึกนึกสภาพคนคนเหมือนกับว่านั่งพับเพียบเหมือนจะมาขอส่วนบุญของเขาจับขาเขาไว้อะครับ
อืมอืม อือ ๆ ๆ
อาจารย์แม่เขาก็เลยทำเหมือนเดิมคือแผ่เมตตาให้
ครับ
แผ่เมตตาให้เหมือนเดิมเพื่อเพื่อที่จะเดินต่อไป
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้อันนี้คือในในรอบแรกในขณะที่ที่แฟนผมอยู่ในช่วงของของปวช
ครับ
ทีนี้ในช่วงของมหาลัยเนี่ยเขาก็ต้องไปปฏิบัติธรรมในที่เดิม
อืม
ซึ่งซึ่งเขารู้รู้เรื่องเล่ามาจากครั้งก่อนแล้วว่าเอ้ยเราเจออะไรกันมาบ้าง
ครับ
ก็เลยไม่อยากไม่อยากที่จะไปอยู่ในเรือนเดิม
อืม
ไม่อยากไปแจ็คพอตเจอในห้องห้องที่ว่ามีกายละเอียดอยู่
ครับ
เขาก็เลยได้อีกตึกหนึ่งครับ
อืม
พอดีโชคโชคดีของเขาที่ได้มาอยู่ที่ตึกแรกที่ที่ในรอบแรกเขาปิดปรับปรุงนะครับ
อืม ๆ
เขาก็เลยมาอยู่ที่ตึกแรก
ครับ
เขาได้นอนห้องที่สี่ในรอบนี้ห้องริมเขาก็มานอนห้องห้องริมนอนกันหลายคนครับ
อืม
เขามานอนกันคืนแรกไม่เจอคืนสองปกติคืนสามก็ปกติแต่เรื่องมาเกิดขึ้นในคืนคืนที่สี่ครับ
ครับ ครับ
คืนที่สี่เนี่ยเขานอนกันอยู่แล้วเขาดึกดึกดึกแล้วแหละเขาได้ยินเหมือนเสียงหมาหอน
อืม
หมาหอนเหมือนก็ได้ยินกันหมดแหละครับแต่ว่ามองเหมือนก็มองมองหน้ากันแล้วรู้ว่ามันคือเสียงหมาหอน
ครับ ครับ
แต่เสียงที่เขาได้ยินต่อจากนั้นนะครับมันเป็นเสียงที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในที่แห่งนี้
อา อาๆ
นั่นคือเสียงของโซ่ตรวนครับ
เป็นโซ่ตรวน
ใช่ครับเสียงเสียงคนลากโซ่ตรวนครับเดินเดินวนไปวนมาในในเรือนนอนนั้น
อืม ครับ อืม
ครับผมเขาก็ก็ใจไม่ดีเขาพยายามสะกิดกันทั้งคืนว่าอย่านอนก่อนนะอย่ามีใครนอนก่อนนะ
ครับ ครับ
ให้อยู่เป็นเพื่อนกันนะ
อืม
จนเช้าจนเช้ามา
ครับ
อีกวันหนึ่งเขาก็ได้ยินเขาก็ไปไปบังเอิญได้ยินคนอีกห้องหนึ่งอะครับเขาคุยกันว่าเออเมื่อคืนได้ยินเสียงนี้ไหมครับเหมือนกับว่าเฮ้ยแสดงว่าพวกเราไม่ได้คิดไปเองคนเดียวนะว่ามีเสียง
อืม ครับ ครับ
เราไม่ใช่ห้องเดียวที่ได้ยินห้องอื่นก็ได้ยิน
อืม อืม
ครับทีนี้ในคืนต่อมาเขาจะมีเพื่อนคนหนึ่งอะครับที่ว่านอนติดประตู
ครับ
นอนติดประตูอยู่แล้วเขาก็นอนกันไปแล้วแหละเขาไอ้เพื่อนคนที่นอนติดประตูอ่ะเหมือนเขาเขาเหมือนละเมอละเมอโวยวายขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมยุ่ง
อืม อืม
ไป
อืม
ไป อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เหมือนเขาไล่เขาไล่อะไรบางอย่างออกไป
อืม
จนจนเขามาถามตอนเช้าว่าเป็นมันมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เพื่อนคนนั้นเขาบอกว่าเขาได้ยินเหมือนเสียงว่ามีมีคนกวาดพื้นนะครับ
อืม
ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดพื้นเพราะว่าเขานอนติดประตูเขาได้ยินเสียงชัด
ครับ
เขาได้ยินเสียงกวาดพื้นไปกวาดพื้นมาอย่างเงี้ยตลอด
อืม ๆ
เขาก็เลยแบบว่า
ครับ
เจอกันอย่างเงี้ยครับจนจนครบจนครบวันที่ออกมา
ครับ
จนครบวันที่ออกมาแล้วเราเพิ่งมารู้ตัวว่าไอ้ทางที่เขานอนหันหัวกันไปในในในรอบเนี้ย
อืม
ก็นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกกันครับ
ครับ ครับ อ๋อ นอนหัวไปทางทิศตะวันตก อืม
ใช่ครับ
ๆ ๆ ๆ ๆครับ
ก็นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกกันจนเขากลับมาบ้าน
ครับ
ทีนี้ทีนี้เรื่องตรงนี้แหละที่แฟนผมเจอเองกับตัว
อาๆ
แฟนผมกลับมาที่บ้าน หลังจากไป ไปปฏิบัติธรรมมาเรียบร้อยแล้ว
อา
กลับมาได้ประมาณสองสามวันเหมือนสะสมบุญกลับมาครับ
ๆครับ
เขามานอนในคืนหนึ่ง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก
อืม
แล้วได้ยินเสียง จะว่าเสียงหมาหอนก็ไม่ใช่ครับ
ครับ
มันมันเป็นเสียงที่แหลมเป็นเสียง เป็นเสียงร้องครวญครางเหมือนเสียง
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นเสียงที่น่ากลัวจนเขาน้ำตาไหลอะครับว่ามันเป็นเสียงเหมือนผีเปรตเขาว่าอย่างนั้น
ครับ อืมอ้อ ๆ ๆ ๆ ครับ
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะลุกไปไหนหรือทำอะไรเลยเพราะว่ามันเสียงมันน่ากลัวมากแล้วไม่กล้าจะทำอะไรต่อ
ครับ
สิ่งที่เขาทำได้ แค่แผ่เมตตา
ครับ
แผ่เมตตาให้ให้กับเสียงนั้น
อืม
จนจนจนมันหายไปเองแล้วเขาก็หลับไป
อืม เออ ๆ ครับ
ครับผม
อืม เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไปปฏิบัติธรรม แล้วก็แน่นอนว่าคนที่จะไป คิดจะไปปฏิบัติธรรมอะนะครับ ต้องต้องตั้งใจที่จะไป
ครับ
อ่า
ไปทำจริงๆ
ทำบุญ เออ ไปทำจริง ๆ เขาเหล่าเนี้ยอาจจะรับรู้ในการที่จะมา มาขอส่วนบุญอะไรเสียมากกว่า แต่อาจจะมาในรูปลักษณ์ รูปร่างของ ของสิ่งที่คนทั่วไปมักจะรับไม่ค่อยได้ อะ แค่มาในชุดไทยนี่มันก็ผิดปกติแล้วถูกไหม แล้วก็มาในรูปแบบต่าง
ครับใช่ครับ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาผมว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่าการที่เขาออกมาในรูปแบบต่าง
ครับ
ๆ เนี่ย มันเหมือนว่าเป็นการออกมาหลอกหลอนคน เขาอาจจะมาในรูปลักษณ์ อ่า ที่มันดูน่ากลัว ที่มัน มันแปลก มันผิดแปลกพิสดารไป อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าเขาอาจจะไม่รู้
ครับ
ว่านั่นน่ะคือทำให้
ครับ
ให้คนกลัว เออ อาจจะมาในรูปลักษณ์ของจิตสุดท้ายของเขา ที่เขาเสียไป ที่เขาต้องทำอะไรซ้ำ ๆ เดิม ๆ อยู่แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
อืมครับ
เออ นะฮะ ได้ครับ คุณ คุณป่าน นั่นคือเรื่องราวของแฟนที่ไปเจอมา
ครับ ของแฟนและกลุ่มเพื่อนครับผม
เออตอนที่ไปปฏิบัติธรรม ณ สถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะ
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับคุณป่านเป็นเรื่องที่
ครับ
สาม ในค่ำคืนวันนี้
ครับ
ยังไงขอบคุณมาก ๆนะครับ
ครับพี่แจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวสักสักครู่ขอขอนิดนึงครับพี่แจ็ค
ครับ
คือผมมีข้อสังเกตเกี่ยวกับ Facebook ของของพี่แจ็คอะครับ
ครับ
ว่าทำไมมันถึงอัพอัพให้มันไลฟ์สดไม่ได้
อืม
คือผมผมว่าด้วยด้วยความที่ว่า Facebook เนี่ยมันมันให้ใช้บริการฟรี
ครับ
เพราะงั้นผมว่ามันมันน่าจะมีข้อจำกัดในการไลฟ์สดหรือเปล่าครับเพราะว่าใน
อืม
ในยอดยอดยอดถูกใจเพจพี่แจ๊คยอดติดตามเพจนี้มันเยอะเยอะพอสมควรเพราะงั้นผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจกับทาง
ครับ อืม
Facebook หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ย แน่นอนว่าทุกเพจก็ต้องไลฟ์สดไม่ได้ถูกไหม?
ใช่ ครับใช่ครับ
เออ นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผมก็เลย ตั้งตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เหมือนกัน
อืม ๆ นะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการแก้ไข ตอนนี้ก็พยายาม
ครับผม
ถามไปทางเฟซบุ๊กนะครับ แต่ก็นาน ๆ จะได้ตอบกลับมาสักทีหนึ่งนะครับก็ต้องรอกันไป
ครับ ครับผม
เออ นะครับ ได้ครับ ยังไงขอบคุณมาก
เรื่อง
ๆ สำหรับคำแนะนำ
เรื่องเรื่องแรกจะตื่นเต้นหน่อยครับพี่แจ็ค
ไม่เป็นไร ๆก็
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งจากที่ที่ทำงานที่ว่าโดน
อา
โดนของมาสิบสองปีเดี๋ยวผมเรียบเรียงเรื่องดีๆก่อนครับ
ได้ ยินดีครับ สะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะคุณป่านนะ
ได้ครับ
โอเค ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังเรื่องหลอนๆกันจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณคิดถึงเครื่องนอน คิดถึงพิษณัทไทยแลนด์